ผมออกมาจากบ้านใช้ชีวิตเองตั้งแต่อายุสิบเจ็ดย่างสิบแปดในตอนนั้นออกมาเล่นดนตรีนะครับ ออกมาหาเงินด้วยตัวเองด้วยด้วยอาชีพที่ตัวเองรักแล้วก็จนได้ออกอัลบั้มนะครับจนประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก็ทำให้ยิ่งเกิดความมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิด นะครับผมแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ย โตเพียงพอที่จะรับผิดชอบชีวิตตัวเองแล้วนะครับพอโตได้ในระดับหนึ่งแล้วเราจะชอบคิดว่าเรามีชีวิตของตัวเราเอง เราสามารถที่จะรับผิดชอบตัวเองได้หรือ เราโตเพียงพอแล้วที่จะเลือกทางเดินของเรานะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความคิดที่ ไม่ถูกต้องนะครับพอเราโตมาเรามองย้อนไป เราก็มองว่าความคิดนี้มันยังเด็กมาก ไม่มีใครโตเพียงพอสำหรับโลกใบนี้นะครับอันนี้คือสัจธรรมที่เราคิดพอโลกใบนี้มันมีหลายมิติมากมันมีอะไรลึกซึ้ง รอบด้านมากเกินกว่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะสามารถเรียนรู้ได้ครบถ้วนทั้งหมดมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยเพราะฉะนั้น คนแต่ละคนไม่มีทางโตเพียงพอที่จะ พูดได้ว่าเรารู้จักโลกเพียงพอ นะครับผมเรายังต้องโตกันไปเรื่อยๆเรายังต้องต้องต้องเรียนรู้กันอยู่ทุกวัน เพราะฉะนั้นเด็กที่เพิ่งเกิดมาแค่สิบกว่าปีนะครับผมแน่นอนฮะ ประสบการณ์ชีวิตนะครับรวมถึงความรู้ความอ่าน จากการเข้าสังคมจากการทำงานจากการใช้ชีวิตในโลกจริงหรือว่าการคบหาผู้คนยังน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะ ชักจูงเบี่ยงเบนหรือว่าหลงผิดหลงทางไป สู่ในเส้นทางที่มันไม่ไม่ถูกไม่ควรได้นะครับผมก็เป็นหนึ่งในวัยรุ่นคนนั้นนะครับที่ ที่หลงทางแล้วก็ไปใช้ยาเสพติด ในขณะที่ตัวเอง ยัง มีชื่อเสียงอยู่ณตอนนั้นนะครับ ด้วยบุคลิกที่ค่อนข้างเก็บตัวแล้วก็มีโลกส่วนตัวสูงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับทำให้เราเกิดความเหงาในใจ รู้สึกว่าเรา ต้องการเพื่อนแล้วเราก็มีความเชื่อณตอนนั้นว่าการใช้ยาเสพติด เป็นเพื่อน เรา ผ่อนคลายด้วยการเที่ยวกลางคืน ด้วยการ ดื่มเหล้า ด้วยการสูบบุหรี่แล้วก็เสพยาเสพติดนะครับแทบจะทุกชนิดที่หาได้ นะครับทำให้ยิ่งทำให้ เราเนี่ยรู้สึก ห่างไกลจากโลกการทำงานจากสังคมที่มันดีๆนะครับ เพื่อนที่ดีๆสังคมการทำงานที่ดีๆก็จะออกห่างเราก็จะไม่ต้อนรับเรา เพราะเริ่มมีคนเริ่มรู้ว่าเราเริ่มไม่เหมือนเดิมเราเริ่มผิดปกติไปนะครับ ยาเสพติดหรือสิ่งไม่ดีที่เราเข้าไปหาก็จะดึงดูดให้เราเข้าไปหาสิ่งที่ไม่ดีเริ่มคบเพื่อนที่ เสพยาเสพติดมีสังคมที่ไม่ดี นะครับผมสิ่งที่ดีๆเพื่อนที่ดีงานที่ดีก็เริ่มออกห่างเราไปเรื่อยทำให้เราสูญเสียโอกาสหลายอย่าง นะครับพอเข้าไปอยู่ในสังคมที่ไม่ดีใช้ยาเสพติดนะครับชีวิตประจำวันก็จะผิดแผกแปลกมนุษย์ไปนะครับ ก็นอนกลางวันใช้ชีวิตกลางคืนนะครับเป็นอย่างนี้ตลอดมาเป็นปีๆนะครับทำให้เราเหมือนกับว่างานที่เคยมีดีอยู่ก็เริ่มขาดหายนะครับผมและทำให้เราห่างไกลจากโลกความเป็นจริงมากขึ้น นะครับผมก็ทำให้ไปยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการค้ายาเสพติดโดยที่ค่อยๆซึมไปโดยที่เราไม่รู้ตัวจนถูกจับกุมเป็นคดีความอย่างที่หลายคนอาจจะทราบเมื่ออายุประมาณ ยี่สิบสาม ปีนะครับณตอนนั้นก็เกิดคดีความ จนทำให้เราต้องเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำนะครับตอนนั้นเนี่ยศาลท่านตัดสินในคดีของผมนะครับสุดท้ายเบ็ดเสร็จแล้วหลังจากที่เรารับสารภาพนะครับก็ได้การลดโทษนะครับเหลือจำคุกห้าสิบปีนะครับปรับเป็นเงินหนึ่งล้านบาทณตอนนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรู้สึก ช็อกแล้วก็ทำตัวไม่ถูกรวมถึงครอบครัวด้วย นะครับที่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ เราเองก็ยังไม่ได้มีความรู้เรื่องกฎหมายนะครับต่างๆนะครับการที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวคือเราขาดความรู้เรื่องกฎหมายด้วยขาดสติยับยั้งชั่งใจแล้วก็ถูกชักชวนด้วยแต่ส่วนหลักๆก็ต้องยอมรับว่ามาจากตัวเองที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เองด้วยนะครับส่วนหนึ่งอันนี้ปฏิเสธไม่ได้ นะครับผม ก็รู้สึกเสียใจนะตอนนั้นที่เกิดคดีความแล้วก็ทำให้ชีวิตตัวเองพังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพนะครับอาชีพที่ตัวเองรักที่ตัวเองอยากจะเป็นอยากจะมีแล้วก็ต่อสู้มานะครับจนประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก็ต้องพังไปเพียงชั่วข้ามคืนจากการกระทำของเราจากการหลงผิดของเรา เราต้องทำให้คุณพ่อคุณแม่ร้องไห้ นะครับเสียใจ นะครับต่อการกระทำแล้วก็ผิดหวังในตัวลูกของเขา นะครับเราทำให้ คุณพ่อเนี่ยโทษตัวเองตลอดมาว่าถ้าเขาใส่ใจแล้วก็ดูแลเรา ให้เข้มงวดกว่านี้ ให้เวลาเรามากกว่านี้นะครับเราก็อาจจะ ไม่ต้องไปเจอสังคมแบบนั้นหรืออาจจะ คิดหาเรื่องทางเดินที่มันดีกว่านี้ได้ เขาก็เกิดการโทษตัวเองตลอดมานะครับคุณแม่ต้องร้องไห้แทบทุกครั้งในช่วงแรกๆนะครับที่มาเยี่ยมเราเห็นลูกอยู่ในห้องขัง เห็นลูกอยู่ใน ลูกกรงถูกจำกัดบริเวณ นะครับเราเองเมื่อเห็นน้ำตาแม่ทุกครั้งเราก็เสียใจต่อการกระทำของเรารู้สึกว่าเราเป็นลูกที่ที่แย่มาก เป็นลูกที่ไม่ดีมากนะครับแล้วพอเข้าไปอยู่เรือนจำเนี่ย ก็มีโอกาสได้ทบทวนตัวเอง ถึงความผิดพลาดต่างๆนะครับ ว่าทำไมเราถึงมาอยู่ในจุดนี้ในขณะที่เราอยู่จุดที่เหมือนกับสูงและ ใน คนภายนอกที่เขามองเรามา กลับมาสู่จุดที่เรียกว่าอาจจะตกต่ำที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ เพราะอะไรทำไมมันถึงชีวิตเราถึงวูบวาบเร็วขนาดนั้น ทำไมเราต้องเจอเรื่องแบบนี้ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดกับเราสุดท้ายคำตอบที่เราได้ทบทวนก็ตัวเราเองนั่นแหละครับ ตัวเราเองทำตัวเองตัวเราเองเลือกเอง สุดท้ายก็เป็นเรื่องของกรรมหรือการกระทำของเรานะครับไม่มีใคร หนีพ้น จากผลของการกระทำของเราแน่นอนนะครับกฎแห่งกรรมยุติธรรมที่สุดนะครับ